เย้ เราอยู่ในประเทศที่โชคดีที่สุดถึง 3 ชั้น ชั้นที่ 1 ก็คือมีรัฐประหารถึง 22 ครั้งสำเร็จ 13 ครั้ง ผลผลิตก็คือได้นายกมาจากทหาร 12 คนจากพลเรือน 1 คน แล้วโชคดีชั้นที่ 2 ก็คือเราได้รัฐบาลพลเรือนมาจากเจ้าของพรรคคนเดียวกัน ได้นายกรัฐมนตรีมาถึง 6 คน เย้ตบมือสิครับรออะไร และโชคดีชั้นที่ 3 เราก็มีรัฐพันลึก ซึ่งทำให้เรื่องราวต่างๆ มันดำเนินมาถึงจุดนี้จนได้ รัฐล้มเหลว หรือรัฐบาลล้มเหลว อันนี้เศร้าเว้ย สรุปแล้วพวกเราจะเลือกแบบไหน จะเอาแบบรัฐล้มเหลว หรือเอาแบบรัฐบาลล้มเหลว มาเดี๋ยวลุงศักดิ์จะเล่าให้ฟัง เสร็จแล้วเนี่ยก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ พูดกันตรงๆ แบบไม่เกรงใจไม่อ้อมค้อมกันเลยนะครับ เรื่องเนี้ยฟังดูเผินๆแล้วเหมือนกับแม่งเป็นเรื่องใหญ่โต แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่กับมันมานานจนอาจจะชินกับมันไปแล้วก็ได้ เพราะเรื่องราวเหล่านี้แม่งใกล้ตัวของเรามากๆ คำถามที่ช่วงนี้มีหลายคนชอบถามแล้วก็ชอบพูด เฮ้ย ประเทศเราเนี่ยใกล้ล่มสลายหรือยังวะ หรือว่าเราเป็น failed state หรือยังวะ ซึ่งฟังดูแล้วแม่งก็แรงจริงๆนะครับไอ้คำว่า failed state เนี่ยแล้วประเทศเราถึงจุดนั้นหรือยัง หรือเรายังพอไหว วันนี้ลุงศักดิ์ก็เลยจะมาชวนคุยกันแบบเพื่อนแบบคนธรรมดาที่ห่วงหวงบ้านของตัวเองเหมือนกันทุกคนใช่ไหมครับ ไม่ใช่เพราะลุงศักดิ์อ่านหนังสือมาเยอะ ไม่ใช่เพราะลุงศักดิ์รู้ทฤษฎีมาเยอะ ไม่ใช่เพราะลุงศักดิ์ดูข่าวมาเยอะ แต่เพราะว่าพวกเราทุกคนกำลังอยู่ข้างในของมันอยู่ในเรื่องราวแบบนี้ทุกวันว่าด้วยเรื่องรัฐล้มเหลว กับคำว่ารัฐบาลล้มเหลวกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน่ะต้องแยกกันให้ชัดก่อนนะเว้ยว่ารัฐล้มเหลวกับรัฐบาลล้มเหลวมันแตกต่างกันยังไง คือคำว่ารัฐล้มเหลวเนี่ยคือแบบแม่งพังทั้งระบบเลยเว้ยศาลไม่ทำงานตำรวจไม่น่าเชื่อถือ ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่น่าเชื่อถือจริงๆ เศรษฐกิจล่มสลาย การศึกษาไร้ค่า ประชาชนไม่ไว้วางใจใครเลย บ้านเมืองไร้กติกา เหมือนบางประเทศในแอฟริกาเกิดสงครามกลางเมือง ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยๆ ครั้งนะครับไอ้ประเทศแถบนั้น แต่ไอ้รัฐบาลล้มเหลวเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ คือแบบ มันยังพอมีโครงสร้างรัฐอยู่นะครับศาลก็ยังมีอาจจะตัดสิน เพี้ยนๆไปบ้าง แต่ก็ยังพอจับจุดอยู่ได้ ตำรวจก็ยังวิ่งไล่จับผู้ร้ายอยู่นะเว้ย เรียกว่าระบบยังพอเดินได้ แต่รัฐบาลแม่งไม่สามารถทำให้ประเทศพัฒนาและก็ก้าวหน้าได้ อันนี้ตรงเลยชัดเลย ไม่ยอมแก้ปัญหาปากท้องอย่างจริงจัง ไม่พัฒนาคุณภาพชีวิตและที่สำคัญ ทำให้ทุกคนหมดหวังฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คิดว่าประเทศไทยเราอยู่ตรงไหน ลองคิดดูคำตอบก็คือยังไม่ถึงขั้น failed state ยังไม่ถึงครับ แต่เรากำลังเดินทางเข้าไปใกล้มันทุกที <laughs> นั่นแหละครับ คือสิ่งที่น่ากลัว แต่บางคนแม่งอาจจะภาคภูมิใจ ไอ้ห่าเอ้ยสลัดเน่า 6 มิติ 32 ข้อ อันนี้แหละครับ คือเครื่องมือวัดว่าทำไมประเทศเหล่านั้นถึงจะเข้าขั้นล้มเหลวหรือไม่ คนที่เขาเขียนบทความนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอยู่กับหนังสือเล่มนี้นานถึง 1 เดือน ก่อนหนังสือที่เขาคิดพูดถึงกันอยู่นี่ไงครับ Why Nation Fail เขาเอามาอ่านแล้วก็เอามาลองเปรียบเทียบกับประเทศไทย ซึ่งเปรียบเทียบแล้วมันจะมีอยู่ 6 มิติแล้วก็ 32 องค์ประกอบที่สามารถบอกได้ว่าประเทศใดประเทศหนึ่งกำลังเข้าสู่สภาวะล้มเหลวหรือไม่เฮ้ยหวาดเสียวพอเอามาเช็คประเทศไทยเข้าเท่านั้นแหละใช่ครับไอ้32 ข้อเนี่ยของเราแม่งเลยเข้าเกณฑ์ไปแล้วเนี่ย23ถึง25 ข้อเป็นยังไงครับของเราเนี่ยพัฒนามาใกล้แล้วนะครับพยายามอีกนิดนะครับก็จะถึง32 ข้อแล้วโอ้เศร้าการเมืองของประเทศไทยนี่แหละครับคือหัวใจของความพังเริ่มจากมิติของการเมืองของเรานี่แม่งเอ้ยครบ6/6 6 ข้อแบบไม่ต้องลุ้นเลยเรามีการผูกขาดอำนาจของชนชั้นเรามีการผูกขาดอำนาจของชนชั้นนำการเลือกตั้งที่ดูเหมือนกับเสรีแต่ไม่ได้มีความแฟร์เอาเลยรัฐธรรมนูญก็ถูกออกแบบมาเพื่อสืบทอดอำนาจองค์กรอิสระนี่ก็ไม่ต้องพูดเลยเข้าใจเลยว่าเอ็นเอียงชัดเจนสื่อก็ถูกปิดปากและก็มีการใช้กฎหมายความมั่นคงเอาไว้เล่นงานฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาลอยู่เสมอๆพูดตรงๆนะครับระบบแบบนี้เขาเรียกว่าระบบที่เอาแต่อำนาจอย่างเดียวเอาอำนาจไว้ในมือคนจำนวนน้อยแล้วก็ล็อกมันเอาไว้ให้นานที่สุดครับเศรษฐกิจ ทุนผูกขาดคอร์รัปชันและความหวังที่หายไปอันนี้คือถัดมานี่ก็คือมิติของเศรษฐกิจครับอันนี้ก็ไม่รอดครับเข้าองค์ประกอบทั้ง6ข้อแบบพอดีพอดีเพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยถูกทุนใหญ่อยู่ไม่กี่กลุ่มพวกนี้เขาครองตลาดหมดจดหลงจงแล้วครับใบอนุญาตทำธุรกิจเนี่ยแม่งเอ้ยยากเหมือนปีนเขาขั้นตอนเยอะแยะเรียกว่าทำจนเหนื่อยอันนี้อย่าคิดว่าเหมือนกันทุกคนนะเป็นเฉพาะกฎเกณฑ์ของรายเล็กๆเท่านั้นแต่ถ้าเป็นรายใหญ่พวกนี้เหรอครับชิวๆโคตรง่ายระบบภาษีแม่งก็เอื้อชนชั้นนำนายกยังใช้วิธีตัว PN ได้เลยไม่เห็นเหรอคอร์รัปชันก็รู้อยู่แล้วว่ามันฝังรากลึกไปทุกกลุ่มทุกหย่อมยากของหน่วยงานและก็องค์กรค่าครองชีพสูงปรี๊ดแต่รายได้ของคนส่วนใหญ่แม่งแทบไม่ขยับแบบนี้แหละครับคือเอาจริงๆคนไทยไม่ได้ขี้เกียจนะครับแต่ระบบแม่งกดเอาไว้ให้พวกคุณเติบโตไม่ได้เอาให้เห็นภาพเลยคนจนๆตัวเล็กๆเวลาจะไปทำธุรกิจแข่งขันกับไอ้คนที่มันมี connection ต่างๆคนจนๆตัวเล็กๆแม่งเหมือนเดินไปแล้วเนี่ยมีเหล็กลูกตุ้มเหมือนพวกนักโทษหน่วงขาเอาไว้เดินไปทั้งหนักแล้วก็เดินช้าส่วนคนที่มี connection มันก็ดีอยู่แล้วเงินทองก็เยอะแยะแถมไม่มีอะไรมาถ่วงส้นตีนถ่วงขาเดินกันอย่างสบายสังคมและการศึกษาเมื่อความฝันมันเป็นเรื่องราวของคนมีเส้นเท่านั้นพอมองถึงมิติสังคมคนรุ่นใหม่จำนวนมากเขารู้สึกว่า คือพวกเขาเนี่ยคงไม่ต้องพยายามอะไรแล้วซึ่งแรงบันดาลใจแม่งก็หายไปเพราะหลายคนรู้และก็เข้าใจว่าไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนถ้าไม่มีเส้นก็ไม่มีวันขึ้นมาได้แน่นอนเรื่องการศึกษาอีกการศึกษาของเราเนี่ยสอนให้จำอย่างเดียวไม่ได้สอนให้คิดได้คนมีวุฒิส่วนใหญ่จะไม่มีที่ยืนเพราะระบบมันไม่เปิดทางให้ครับระบบมันจะไม่เปิดทางให้คุณเข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนั้นได้เลยสถาบันรัฐก็เหมือนกันเปลี่ยนผู้นำไปเรื่อย แต่ระบบรัฐพันลึกมันไม่เคยเปลี่ยน 4 ใน 6 ข้อของมิติเรื่องสถาบันบ่งชี้ชัดเลยครับว่า แม้ประเทศเราจะมีการเปลี่ยนนายกจากการเลือกตั้ง ดูเหมือนกับมีการเลือกตั้ง เปลี่ยนพรรคการเมืองมาเป็นรัฐบาล แต่มันก็แค่เปลี่ยนหน้าผู้เล่นครับ ระบบเดิมมันยังอยู่ครบ มันก็เลยทำให้การปฏิรูปเนี่ยกลายเป็นละครน้ำเน่า ตบจูบ ตบจูบ อย่างเช่นทุกวันนี้ครับ แจกเงินเนี่ยวิธีเนี่ยมันคือการเยียวยาเฉพาะหน้า ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้ว แต่ก็ยอมรับมันซะงั้น ซึ่งพรรคการเมืองไหนใช้วิธีแจกเงินพรรคการเมืองนั้นก็จะไม่มีวิธีที่จะแก้โครงสร้างอะไรเลยแน่นอน ความศรัทธาอาจจะหมดไปเมื่อประชาชนรู้สึกว่ารัฐไม่ใช่ที่พึ่งอีกต่อไปแล้วครับ อย่างเช่นทุกวันนี้ครับ หันไปหากันจอมพลัง หันไปหาสายไหมต้องรอด หันไปหาหนุ่มกรรชัย คุณปวีณาอีกคน อันนี้แหละครับคือความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อหน่วยงานของรัฐเนี่ยลดลงฮวบฮวบฮวบหลายคนไม่กล้าพูดเรื่องการเมือง แต่ลุงศักดิ์ยังพูดอยู่นะเว้ย หลายคนหมดหวัง ลุงศักดิ์กับเพื่อนๆทุกคนของพวกเรายังไม่หมดหวังนะเว้ย หลายคนไม่เชื่อว่าจะแก้ไขได้แล้ว บางคนก็พูดตรงๆเลยว่าก็อยู่ๆกันไปแบบนี้แล้ววะ ทุกวันเนี่ยแม่งไม่มีอะไรเปลี่ยนได้ง่ายๆหรอก ถ้าประชาชนทุกคนรู้สึกแบบนี้นี่แหละครับ คืออาการก่อนรัฐล้มเหลวแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับ แบบนี้ลุงศักดิ์ชวนเครียดไม่ได้มาพูดทุกวันเพื่อให้ทุกคนสิ้นหวังนะครับ แต่จะมาบอกว่ายังไม่สายถ้าพวกเรายังกล้าถาม กล้าคิดและกล้าพูด พวกเราต้องกล้าพูดถึงโครงสร้างอำนาจว่ามันควรถูกตรวจสอบไหม เราจะต้องหยุดวงจร นิ่ง แจก ยอมเป็นวงจรที่คนไทยเคยชินนี่แล้วครับ เราจะต้องเปลี่ยนจากแค่ด่ามาเป็นตรวจสอบบวกกับการสร้างแรงกดดัน แล้วก็โดนฟ้องแบบคุณไอ้เฮ้ยไม่สิวะถึงยังไง จะยอมไหมทุกคนจะยอมไหม ลุงศักดิ์คนหนึ่งละกูไม่ยอมแน่นอน แล้วพวกเราจะทำอะไรได้บ้างวะนี่ไม่ใช่คำถามเล่นๆนะเว้ยแชร์เรื่องราวสำคัญเกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองเนี่ยให้มากกว่าการที่แชร์ข่าวสารของดาราโดยเฉพาะเพจของลุงศักดิ์ช่องของลุงศักดิ์แล้วก็คลิปยาวทุกคลิปของลุงศักดิ์ถ้าใครแชร์คลิปของลุงศักดิ์นะ ลุงศักดิ์จะพูดคำว่าไอ้สลัดเน่าแบบนี้เนี่ยอย่างโดนเลย ปฏิเสธคอร์รัปชันทุกระดับแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ ต้องอย่ายอมให้มันเป็นนิสัยแล้วก็ข้อ 3 สนใจการเมืองแบบไม่รู้สึกผิดอ่ะอย่าคิดว่าไอ้ใครมาต่อว่ามึงรู้จริงรู้ไม่จริงกูรู้อย่างนี้กูจะพูดมึงจะทำไมสนับสนุนสื่อโดยเฉพาะช่องสลัดเน่าเล่าข่าวของลุงศักดิ์นี่แหละแล้วก็องค์กรตรวจสอบต่างๆแล้วก็ข้อ 5 เลิกยอมรับไอ้การแจกเงินเนี่ยมันเป็นนโยบายที่ว่าจะถูกต้องจริงๆแล้วแม่งผิดรูปแบบผิดระบบข้อ 6 นี่ต้องหนุนธุรกิจรายย่อยมากกว่าพวกทุนผูกขาดเพื่อนๆเอ้ยตัดใจจากเซเว่นกันบ้างนะครับข้อ 7 อย่ายอมแพ้ที่จะพูด เหมือนกับลุงศักดิ์นี่แหละและทุกครั้งต้องตั้งคำถามเรื่องระบบอย่าไปยอมมันง่ายๆและก็ข้อ 8 ข้อสุดท้ายอย่าเคยชินกับความไม่ยุติธรรมสรุปแล้วประเทศไทยยังไม่ล่มนะเว้ยเราแค่เข้ามาใกล้เส้นชัยแห่งการล่มสลายอย่างชัดเจนแล้วครับก็คือคิดง่ายๆถ้าทุกคนปล่อยอย่างเงี้ยนั่งน้ำลายยืดดูเขาคอร์รัปชันไปดูเขาแจกเงินกันไป แล้วก็บอกว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างทำหน้าที่อย่างนี้แหละครับ อีกไปประมาณ 20 ปี รอได้เลยครับ ล่มสลายของจริงมาถึงแน่นอน แล้วถ้าพวกเราไม่เขย่าขวดน้ำเน่าๆแบบนี้ ให้ทุกคนมองเห็นตะกอนรับรองก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าไอ้น้ำขวดนี้ที่อยู่กันทุกวันนี้ แม่งเน่าสนิทและที่สำคัญถ้าเรายังเงียบ เรายังไม่คิดที่จะเปลี่ยนอะไรณตอนนี้เราอาจจะไม่เหลือประเทศที่น่าภูมิใจ ที่บอกว่ารักประเทศรักชาติกันนั่นนะครับหรือเอาไว้ให้ลูกหลานของเรากันแล้วก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้ ขอฝากเอาไว้ให้คิด และขอให้ทุกคนยังมีพลัง เพราะบ้านนี้เมืองนี้มันจะดีได้ก็ต่อเมื่อเราทุกคนไม่ยอมจำนนครับ และตรงนี้ก็คือจุดสุดท้ายว่าพวกเราจะเอายังไงจะอยู่เงียบๆหรือว่าจะร่วมกันผลักดันกดดัน รัฐบาลให้ดำเนินการต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์ของประชาชน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์นะครับ แล้วเราก็จะมาพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปในไลฟ์สดของสลัดเน่าเล่าข่าวช่องเราทุกคอมเมนต์เราจะมีการพูดคุยแลกเปลี่ยน เหมือนเรามานั่งวงประชุมแล้วก็สัมมนากันทุกวันเลยนะครับผมคิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า